สวัสดีค่ะ กลับมาตามสัญญานะคะ หลังจากที่เฟื่องเริ่มรีวิวกล้องก็เริ่มมีคนมาคอมเมนต์ว่าให้รีวิวกล้องตัวนู้นตัวนี้เปรียบเทียบกับตัวนู้นตัวนี้หน่อยเยอะมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ก็อันนี้ล่าสุดเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์เยอะมาก คือบอกว่าขอให้รีวิวกล้องตัวนี้หน่อยติดๆกันประมาณสัก สิบยี่สิบ คอมเมนต์ได้นะคะ แบบไม่ได้นัดหมายเพราะอาจจะเพิ่งเปิดตัวด้วยอ่ะหลายคนเห็นแล้วอยู่ข้างๆเครื่องนี้เองนะคะ นี่คือ Canon EOS M10 นั่นเองก็เป็น mirrorless ตัวเริ่มต้นที่ Canon เขาเพิ่งเปิดตัวมา มาตีตลาด user ปกตินี่แหละ ก็คือคนที่ใช้งานกล้องแบบเริ่มต้นนะคะ ถ้าเทียบรุ่นก็อาจจะมาชนกับพวกถ้าเป็น Nikon ก็ Nikon เจ ห้า Panasonic Lumix จี เอฟ เจ็ด หรือว่า Sony เอ ห้าพันหนึ่ง Fuji เอ็กซ์ เอ ทู อะไรประมาณนี้ หรือว่า Olympus อี พี แอล เจ็ด Pen อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องเริ่มต้นเหมือนกันก็คือ mirrorless ราคาเบาๆ เข้าถึงได้ง่าย เข้าใจง่าย หลายคนก็เลยคงแบบ เฮ้ย สนใจตัวนี้ยังไม่ค่อยมีรีวิวเลย แต่วันนี้จะมา unbox ให้ดูกันก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้ลองเล่นเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวหลายคนหาว่าเบี้ยวไง เพราะว่าขอมาแล้วแบบไม่ได้จัดให้สักทีนะคะ ห่างหายไปนานพอสมควรค่อนข้างยุ่งขอโทษด้วย แต่ว่านี่คือ Canon EOS M สิบ นะคะ มาดูกันว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างค่ะ อันนี้เป็นแพ็กเกจแบบมีเลนส์สองอันมาให้นะคะ EOS M สิบ ก็มีเป็น อี เอฟ เอ็ม สิบห้า สี่สิบห้า เป็นระบบกันสั่นนะคะ ไอ เอส แล้วก็มีเลนส์ kit มาให้ก็คือ อี เอฟ เอ็ม สองสอง แบบนี้ นี่รอบๆกล่อง แล้วก็ดูรอบๆนะคะ นี่ก็สเปคเขาเนาะ ความชัดเนี่ย สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะ มีระบบ Hybrid CMOS เอ เอฟ ทู ก็คือเป็นการเซ็นเซอร์ของเขานี่แหละ เซ็นเซอร์เป็นแบบ เอ พี เอส ซี นะคะ ก็คือเท่าๆกับ Sony เอ ห้าพันหนึ่ง นะ แล้วก็ Fuji เอ็กซ์ เอ ทู นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นคูณ หนึ่งจุดหก ก็จะ crop มากกว่านิดนึง ไอ เอส โอ เนี่ยดันได้สูงสุดแบบ manual นะ ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะคะ แล้วก็ เจ็ดจุดห้า เซนจอ แอล ซี ดี สามต่อสอง ก็คือเป็นจอแบบ touch screen นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็น Wi-Fi Certified ด้วย แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อได้ เขาบอกแบบนี้ อ่ะ แกะกล่องกันดีกว่า ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็จะมี อันนี้เป็น grip ที่ได้มาว่าเป็นของที่ยืมมานะคะ ก็เลยอาจจะเป็น limited edition อันนี้เป็นคู่มือเนาะ ปกติ อันนี้ก็เป็นใบรับประกัน เลนส์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะกันเนาะ ออกมาก่อน บอดี้กล้อง นี่ก็เป็นอีกเลนส์หนึ่งนะคะ สายชาร์จ และแท่นชาร์จ Canon และสายคล้องคอ อี โอ เอส เห็นไหม สาย ยู เอส บี ไว้ต่อเข้าคอม แบตเตอรี่ มาเราจะมาแกะดูกันทีละชิ้นเลยนะคะอ่ะเริ่มจาก body ว้าบ แกะออกมา หน้าตาเป็นอย่างนี้ทาดาม เล็กมากๆเป็นพลาสติกนะคะรอบๆอันนี้เป็นสีขาวเนาะ เลนส์ เลนส์เลนส์เลนส์ยี่สิบสองมม เล็กๆน่ารัก มาดูอีกเลนส์หนึ่งอันนี้ก็จะใหญ่กว่าหน่อยนะคะจะอ้วนกว่า นี่เลย เป็นเลนส์ซูมเนาะมี ไอ เอส ก็คือ Image Stabilizer ก็คือเลนส์กันสั่นนั่นเองจาก Canon ระยะ สิบห้า กับ สี่สิบห้า มม ต่อด้วยอันนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตนะคะใช้แท่นชาร์จแบบนี้พร้อมกับที่ใส่ เหมือนกล้องทั่วไปเหมือนฟูจิเหมือนนี้ มีสายคล้องคอ เดี๋ยวค่อยแกะใส่นะ แล้วก็สายอันนี้ เอาละค่ะตอนนี้เฟื่องก็จะพามาดูรอบๆเครื่องกันนะคะนี่ก็คือปุ่มรอบๆเครื่องนะคะเริ่มจากปุ่มนี้ก็ปุ่ม record video เนาะนี่ก็ไว้กดถ่ายรูปแล้วก็หมุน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 ได้อย่างนี้นะคะส่วนนี้ก็ on off วิธีก็คือกดปุ่มตรงนี้ อ่ะมันก็จะเปิดปิดใช่ไหมคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปรับเป็นโหมดต่างๆเดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วก็มี built-in flash เห็นไหมแล้วก็กดให้มันเด้งออกมาได้นะคะ ข้างๆนี่ก็เป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะแล้วก็ที่ใส่การ์ดยังไม่ได้ใส่นะคะอันนี้ ข้างล่างนี้เป็นที่เสียบวงแหวนเนาะก็ไว้ตั้งกล้องแล้วอันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ โอเคนี่คือแบตเตอรี่ของเขาชาบก็มาอยู่ในรูปแบบนี้นะคะก็ดึงออกมา เจ๊ นี่ รับ เรียบร้อยเอาละค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้แหละอันนี้ก็เห็นไหมว่ามันเป็นแบบเลนส์ซูมปกติแล้วก็ยังจะมีเลนส์แบบ fix ซื้อมาเป็นระยะค่อนข้างกว้างด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นยี่สิบสองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเซลฟี่แบบหลังละลายได้โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเฟื่องจะลองมาจับอีกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีแบบละเอียดนะคะว่ากล้องนี้มันดีหรือเปล่าคุ้มหรือเปล่าแล้วทำอะไรได้อีกบ้างขอไปเล่นก่อนนะแต่คร่าวๆก็คือ body อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบพลาสติกก็ให้ feel แบบถ้าสมมติว่าเห็นมาจ้าเอ๋ครั้งแรกเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันคล้ายๆแบบกล้องคาซิโอประมาณหนึ่งกันมีความใช้ง่ายฟรุ้งฟริ้งอะนะมันก็ขาวๆแบบเบาๆน้ำหนักก็พกพาได้อยู่นะคะถ้าอยากจะแบบไม่ได้อะไรมากไม่ได้เอาไปซูมอะไรมากเฟื่องว่าก็ถ้าใช้เลนส์ kit แปะเนี่ยก็น่าจะพกในกระเป๋าได้โอเคเหมือนกันประมาณนี้แหละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวมาบอกว่ามันดียังไงทำยังไงได้บ้างเจอกันค่ะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เฟื่องก็มีผลงานอยู่ใน คอลัมน์ไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะ ชื่อว่าคนดังนั่งเขียน ก็จะเขียนเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์แล้วก็ ไอ ที อย่างเงี้ยค่ะทุกสัปดาห์ แล้วก็ฝาก ดีเจด้วยนะคะ เฟื่องก็เป็นดีเจอยู่ที่ ร้อยสาม Like เอฟ เอ็ม นะคะ บ่ายโมงถึงบ่ายสาม ฟังได้เลยจันทร์ถึงศุกร์ รวมไปถึงฟังเรื่องราว ไอ ที อื่นๆได้อีกด้วย ก็จะมีคลิปเสียงของเฟื่องเนี่ยยิงเป็นเรื่อง ไอ ที สั้นๆเรื่อยๆ ตลอดทั้งวันก็ฝากด้วย รวมไปถึงแบร์ไตไฮเทคใน ไลน์ ที วี นะคะ ก็ยังมีเฟื่องกับพี่หนุ่ยเนี่ยสลับกันทำรายการ แล้วก็อย่าลืม subscribe channel อันนี้ด้วยนะ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ ทำด้วยใจไม่ได้ค่าจ้าง <laughs> ตามนั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย subscribe ด้วยนะ